สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับ อู่ ที เค Auto ซอยรามอินทราหนึ่งร้อยเก้านะครับ วันนี้มี แคปติว่า สี่ร้อย ลูกค้าแจ้งอาการรถวิ่งไม่ออกนะครับ ไม่มีกำลัง ก็เมื่อวานเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็คือ อ่าไอตัว solenoid ของเทอร์โบนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ เบื้องต้นก็คือคือยังไม่ได้แกะดูข้างในนะครับ ว่าเทอร์โบเป็นอะไรหรือเปล่า ก็แค่คิดว่าน่าจะเป็นแค่ solenoid นะครับ แต่พอมาเช็คนะฮะถอดดูท่อเทอร์โบต่างๆนะครับ ท่อที่เข้าเทอร์โบนะครับ ปรากฏว่าใบพัดนะครับ เอ่อมันแตกหมดเลยนะครับ ก็อาการนี้คือรถวิ่งไม่ออกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็คันนี้รถปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ แคปติว่า สี่ร้อย ดีเซล ก็พวกนี้ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ รถสิบกว่าปีครับ ประมาณสิบปีนะฮะก็ทุกอย่างมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับ อย่างเช่นที่ผมถอดออกมาเจอก็อย่างสายไฟนะครับ สายไฟอย่างตรงนี้นะครับ สายไฟ พวกนี้มันมีอายุการใช้งานครับ อย่างที่ผมเคยบอกลูกค้าหลายๆท่านไปนะครับ บางทีเราไป ไปแตะมันนิดนึงนะครับ อย่างคือคือยังไม่แตะบางทีก็เนี่ยฮะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นสายทองแดงแล้วนะอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้แตะเลยนะครับ เห็นสายทองแดงแล้วเนี่ยนี่คือการเสื่อมสภาพของชุดสายไฟเครื่องยนต์นะครับ คือมันก็เสื่อมสภาพโดยอายุการใช้งานของมันเองนะครับเนี่ยเจอเจออย่างนี้ เจออย่างนี้ผมก็ต้องแจ้งลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องแก้ไขให้ลูกค้าไปนะครับ ส่วนไหนแก้ไขได้ก็พอที่จะแก้ไขได้ก็แก้ไขให้กันไปนะครับ เนี่ยนะครับยังเนี่ยเนี่ยผมก็ยังไม่ได้แตะเลยนะครับ เนี่ย เห็นสายทองแดงแล้ว พวกนี้มีผลหมดนะครับ ตรงนี้มีปัญหาจุดไหนเนี่ย ผมก็จะรีบแจ้งลูกค้านะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอ ถ่ายภาพนิ่งส่งไปให้ลูกค้าดูนะครับ อย่างคันนี้ปลั๊กเข้า solenoid อี จี อาร์ นะครับ เห็นทองแดงแล้วก็คือฉนวนมันเสื่อมสภาพด้วยตัวมันเองนะครับ ตัวก็เดี๋ยวจะยกเทอร์โบให้ดูครับเดี๋ยวยกเทอร์โบมาดู อันนี้คือเทอร์โบนะครับ ของ แคปติว่า สี่ร้อย ดีเซล ปี สองพันสิบเอ็ด อาการที่ลูกค้าแจ้งคือวิ่งไม่ออกนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันสดๆนะครับ ถอดกันสดๆ เพิ่งถอดเลยนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรเลย เห็นไหมครับ สภาพข้างในคือ ใบเทอร์โบนี่แตกหมดแล้วนะครับ น็อตยึด น็อตแกนเทอร์โบขาด อันนี้คือสภาพการใช้งานจริงครับ ถอดกันให้ดูชัดๆ อันนี้ลูกค้าทราบแล้วนะครับ ก็ลูกค้าอนุมัติให้เปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่ ของแท้เบิกศูนย์เลยนะครับ เทอร์โบมันก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับ ตามท้องตลาด แต่ของผมจะใช้ของแท้เบิกศูนย์เลยนะครับ รับประกันให้ยาวๆหนึ่งปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นร้านเทอร์โบทั่วไป มันก็จะมีทั้งของบิว ของซ่อม ของแต่งนะครับ อ่าเดี๋ยว อันนี้คือใบ ใบพัดแกนแตกหมดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวพลิกขึ้นมาดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ฝั่ง ไอ ดี อันนี้ฝั่งไอเสียนะครับ อ่าเดี๋ยวพลิกมาดูฝั่ง ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรออะไหล่นะครับ ก็พวกนี้ตามอายุการใช้งานครับ มีอายุการใช้งานทุกอย่างนะครับ สายไฟท่อต่างๆนะครับ อย่างท่อแวคคัมเบรกเส้นนี้ ใช้งานไปนานๆมันก็แข็งนะครับ แข็งกรอบหมดครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับเรื่องอะไหล่เรื่องเสนอราคางานซ่อมผม ก็เอาให้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ไปให้ลูกค้าดูก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ช่างต้อมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สาม ขอบคุณครับ